หุ่งค่ะพี่น้องมะละกอเจ็ดร้อยกรัม เจ็ดร้อยกรัมพี่น้อง ประมาณเจ็ดสิบโครนค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นบักหุ่งฮอลแลนด์ป่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาตามกินเนาะค่ะเนาะปานมะละกอไปแล้วจ้า สับมะละกอไปแล้ว นี่จ้ะพี่น้องค่ะ มะละกอยังบ่เฮิมเลยจ้า ยังบ่สุกเนาะนี่กินได้ค่ะพี่น้อง เป็นมะละกอฝรั่ง บักหุ่งฝรั่งพี่น้อง อันนี้ก็กินได้เช่นกันค่ะ ขอให้มีให้กินเนาะจ้ะพี่น้องส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งบักเขือบัดนี้ เดี๋ยวสิเก็บบักเขือใส่ถ้วยนี่พี่น้องเขือแม่ตายพี่น้อง เกิดอีกแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อนหนึ่งลูกแล้ว โอ้ยได้ปีนี้ได้กินมะเขือหลายรอบ นี่ สองลูก สาม สี่ ห้า นี่ค่ะมะเขือปลูกเองค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ มาจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าตำบักหุ่งกับไก่อกย่างเนาะจ้าแล้วก็มีผักเนาะจ้าผักลวกแล้วก็ผักสดมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะมากินนำกันจ้ะมีตำบักหุ่ง อกไก่ย่างค่ะ ถั่วถั่วต้ม ถั่วต้มเนาะจ้ะแล้วก็สลัด อันนี้ก็มะเขือเทศปลูกเองจ้ะ เอาที่เฮามีพี่น้องมาเด้อพี่น้องหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว หิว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  แซ่บๆนำกันจ้ะ ถั่วต้ม อืม อกไก่ย่าง ร้อนๆ อันนี้มันรสเผ็ดรสเอ่อรสสโมกกี้เด็กน้อยกินนำบ่ได้เผ็ด อืม แซ่บอร่อย ปาดเผ็ด ตำเองเผ็ดเองพี่น้อง ใส่พริกสิบสองเม็ด อร่อยมาก แซ่บมาก เด็กๆดูหนังการ์ตูน ห้องรับแขก พี่กับน้อง เด็กๆทานข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว เหลือแต่แม่ บักฮุงฮอลแลนด์พี่น้อง อร่อย ได้ลูกใหญ่นำ เอาที่เฮามีกินล่ะพี่น้องเอ้ย กินจั่งใดก็กินได้ แต่กินง่ายอยู่ง่าย อืม อืมจ้ะ อืม คุยบักนาวพร้อมนะ บ่แม่นแต่บักหุ่งเด้เผ็ด ไก่ก็เผ็ดนำเด้นี่พี่น้อง เผ็ดแซ่บเนี่ย ผักจานบักใหญ่ ตำบักหุ่งตำบักใหญ่ ไก่ย่างนำมาเด้อพี่น้อง อืม หาหยังกินก็หากินง่ายๆล่ะพี่น้อง <coughs> อยู่ต่างแดน ได้พอมันอิ่มท้อง อาหารก็คืออาหาร อืม ถ้าบ่มีบักหุ่งก็เอาแนวอื่นตำ นี่นานๆทีก็ได้กินดอกบักหุ่งพี่น้อง สอนเมืองไทย มีบักหุ่งมีผักเนาะ แซ่บๆพริกพร้อมอืม อืม น้ำตาสิไหล ให้นำบักหุ่ง อืม แซ่บ แซ่บมาก ตำเองแซ่บเอง อืม อืม โอ้ย น้ำตาไหล อืม เสียดายบักพริก เสียดายพริก ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย <coughs> โอ้ยทั้งน้ำหูน้ำตาแบบนี้ น้ำมูกพร้อมขอโทษขออภัยกินน้ำจากโบกก่อนพี่น้อง แซ่บหลาย มักหลายได้กินซ้ำนี่ก็บุญแล้วพี่น้องเอ้ยถึงสิได้กินน้ำ บักฮุงมะละกอฮอลแลนด์นี่ก็ได้ แซ่บเหมือนเดิมขอให้เฮามี ความที่เฮาอยากกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความที่เฮาอยากกินแล้วก็อันใดที่เฮา พอทำได้แล้วก็อันใดที่เฮา โอ้ย เผ็ด <laughs> อันใดที่เฮาพอทำได้อันใดที่เฮามีพอทำได้พี่น้องอันใดที่เฮามาปรับปรุงอิหยังก็ เอาที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ อยู่ต่างแดนก็ต้องเข้าใจ แซ่บๆจังซี่ สำหรับแม่ต่ายคือสุดยอดโอเคค่ะพี่น้องคะเผ็ดไหลนูน้ำตาไหลพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องทั้งเผ็ดทั้ง ไปแล้ว บ๊ายบาย